สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ อันนี้เป็นชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ ATV นะครับ ATV แบบสามล้อนะครับ ทุกชิ้นงานนะครับนี่นะครับ เราป้ายน้ำยาลอกสีนะครับ ป้ายน้ำยาลอกสีเสร็จก็มาทำการนั่งขัดนะครับ แล้วเราก็ใช้แก๊สเป่า นี่นะครับ ใช้แก๊สเป่านะครับ เอาแปรงไล่นั่งขัดนะครับเนี่ยเอาแปรงทองเหลืองได้นั่งขัดตามพวกข้อพงข้อพับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เนี่ยไล่ขัดตามข้อพงข้อพับเนี่ย รับประกันนะครับว่าถ้าเวลาเรา big cleaning เนี่ย big cleaning ชิ้นงานแล้วเนี่ยจะไม่มีสี ถ้า big cleaning ชิ้นงานแล้วเนี่ยจะไม่มีสีเก่าหลงเหลือแน่นอน อันนี้ก็สวิง นี่ครับ swing arm นี่นะครับ swing arm อันนี้ก็เป็นพวกชุดปีกนกต่างๆนะครับ เดี๋ยวพอเราทำความสะอาดชิ้นงาน เดี๋ยวเราจะลูบ ลูบเช็ดชิ้นงานทำความสะอาดอีกที แล้วเราก็จะไปพ่นน้ำยากันสนิมนะครับ แล้วเราก็จะไปพ่นสีรองพื้นแบบอีบ็อกซี่นะครับ สีรองพื้นแบบแข็งนะครับ เพื่อกันสนิมทะลุผิว กันสนิมมันพุพองทะลุผิว ทะลุสีใหม่ขึ้นมาเนี่ยครับ อันนี้อย่างในห้องก็เดี๋ยวผมให้ดูห้องพ่น อ่า อันนี้นะครับ อันนี้คือพ่นโครง โครงเราก็ทำการ big cleaning หมดแล้วนะครับ เราทำการลอกสีเก่าทิ้ง เอาไฟไล่เป่าไล่ขัดหมดแล้วนะครับ แต่โครงเนี่ยสาหัสหน่อย โครงเนี่ยสาหัสมากเลย สนิมแดกทั้งโครงเลย ตั้งแต่ผมทำรถมาเนี่ยโครง ATV โครงนี้นี่คือ สาหัสมากครับ สนิมกินเป็นตามดค่อนข้างลึกมากเลย ค่อนข้างลึกมากๆ อันนี้เราพ่นสีรองพื้นแบบ epoxy ไปแล้วนะครับ ช่างสีด้วยกันจะรู้ครับสีตัวนี้ ผมเรียกเป็นสีรองพื้นผสม epoxy มันจะแข็ง มันจะแข็งนะครับ เราพ่นรองพื้นไว้เพื่อไม่ให้สนิมเนี่ยมาทะลุพื้นผิวขึ้นมาโดนสีใหม่นะครับ อันนี้โครง อ่าครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของมอเตอร์ไซค์ ATV สามล้อครับ ATV สามล้อ อันนี้ก็รีวิวไว้ให้ดูนะครับ สวยไม่สวยอยู่ที่สภาพชิ้นงานครับ อยู่ที่สภาพชิ้นงาน ถ้าสภาพชิ้นงานสนิมไม่ได้กินพื้นผิว จนเสียหายเนี่ย สีใหม่ก็ค่อนข้างมีความสวยมาก นะครับ มีความสวย มีความสวยมากแน่นอน แต่ถ้าเผื่อสนิมมันกินแบบโหเยอะมากสาหัสมากเลยเนี่ย บางครั้งเรานั่งโป๊ะทั้งชิ้นเนี่ยก็นั่งได้ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเนียนอยู่ดี มันก็ไม่ค่อยเนียนอยู่ดี นี่นะครับ ยังไงก็ฝากผลงานฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อ สวัสดีครับ